วันนี้ก็มาอยู่กับผมบอลยืนหนึ่ง วิเคราะห์บอลแนวทางบอลบอลเน้นวันนี้ zcid จัดให้ทุกวัน
แอสตันวิลล่า อูไนเอเมรีกุนซือชาวสเปนต้องเสียยูริติลมัน ที่บาดเจ็บข้อเท้าจากเกมบุกชนะนิวคาสเซิลเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา และจะพักยาว แปดถึงสิบ สัปดาห์ ในรายของบูบากากามาร่าปิดเทอมไปแล้ว และจอห์นแม็กกินยังคงชวดเหมือนเดิมจากอาการบาดเจ็บหัวเข่า ส่วนอันเดรสกาเซียมีปัญหาที่เอ็นหลังหัวเข่า ต้องพักราว สาม สัปดาห์ ขณะที่รอสบัคลีย์ซึ่งมีปัญหาที่เข่า จะต้องรอประเมินความพร้อมก่อนเกม ซัลซ์บวก เทรนเนอร์โทมัสเลชจะไม่มีทาคุมุ คาวามุระ กองกลาง และจอห์นเมลเบอร์ กองหลังที่ต้องพักยาวจากอาการบาดเจ็บหัวเข่า สำหรับวาเลนตินซูสบัคเคอร์ กองกลางดาวรุ่งที่ติดโทษแบนในเกมลีก จะลงเล่นในนัดนี้ได้ไม่มีปัญหา ขณะที่สเตฟานไลเนอร์น่าจะไม่พร้อมจากอาการกระดูกนิ้วมือแตก สิบเอ็ด ตัวจริงตามคาด แอสตันวิลล่า สี่ สาม สาม มาโกบิซอต แมตตี้แคช วิกตอร์ ลินเดเลฟ ไทโรนมิง ลูคัส ดีน ลามาเล่ โบกาเด อามาดู โอนาน่า จอช เฮมมิงส์ เจดอน ซันโช เอวาน เกสซอง เอมิเลียโน บูเอนเดีย ซัลซ์บวก สี่ สาม สาม อเล็กซานเดอร์ ชลาเกอร์ ทีมเทราเมอร์ โชอานกาดู ยันนิก ชูสเตอร์ ฟรานซ์ คราสิก โซตะ คิตาโนะ ซูไมล่า ดิยาบาเต้ แมส บิสทรุป เอ็ดมุนไบดู ยอชเบอร์ แฟเทเซน เคริม อาลาเบโกวิช ผู้ประสิน โรหิต ซักกี้ นอร์เวย์ เซาส์บวกยังมีลุ้นที่จะก้าวไปอยู่ในกลุ่ม ยี่สิบสี่ อันดับแรกเพื่อไปเล่นเพย์ออฟ ขณะที่แอสตันวิลล่านั้นการันตี แปด อันดับแรกเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้ว เกมนี้อาจเล่นในรัง ทว่าก็คงจะ rotation เยอะ มองว่ากับราคาที่เปิดมาแพงแบบนี้ กัดฟันเชียร์บอลรองที่ยังเน้นผลอย่างทีมเยือนไปดีกว่า ถ้าจะแพ้ก็ไม่น่าแพ้ขาด ผลที่คาด แอสตันวิลล่าชนะเซาส์บวก สองต่อหนึ่ง